ทำไมวันนี้คุณมีความเชื่อว่าคุณพูดไม่เก่งครับ ทำไมวันนี้คุณมีความเชื่อว่าเงินหายากครับ ทำไมวันนี้คุณมีความเชื่อว่าคุณไม่เป็นที่รัก ทำไมวันนี้คุณมีความเชื่อว่าคุณไม่สวยครับ อะไรก็ตามที่คุณคิดและไม่เชื่อในตอนนี้ครับ บอกเลยครับว่ามันเป็นโปรแกรมความเชื่อ หรืออาจจะเรียกว่าพิมพ์เขียวในตัวเราก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีพิมพ์เขียวนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อบางอย่าง มันก็จะบล็อกคุณ แม้ว่าคุณจะเจอโอกาสอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณสวย มั่นใจ เก่ง และร่ำรวยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญพิมพ์เขียวเนี่ยจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต แต่แน่นอนครับว่าคุณสามารถที่จะปรับโปรแกรมของพิมพ์เขียวนี้ได้ โดยการปรับโปรแกรมความเชื่อ ซึ่งความเชื่อเนี่ยมันก็เริ่มจากความคิดนะครับ และความคิดนี้ก็เริ่มจากอารมณ์ความรู้สึกครับ หรืออารมณ์ความรู้สึกนี้ก็เริ่มจากสิ่งที่คุณเนี่ยมีประสบการณ์ร่วม ต้องกลับไปเช็คครับว่าคุณเคยมีประสบการณ์ร่วมกับอะไร สมมติว่าบางคนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในความรักแน่นอนครับ บางคนเกิดมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันครับ มันมีอารมณ์ความรู้สึกที่แย่มากๆที่เด็กคนหนึ่งจะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันจริงไหมครับ มันก็เลยมีความคิดบางอย่างครับว่าความรักคงจะไม่มีจริง และเมื่อเราเนี่ยคิดร้อยเรียงซ้ำๆเป็นเวลาระยะเวลาที่แบบนานมากพอนะครับ อาจจะหลายวันหลายเดือนหลายปีสำหรับบางคน บางคนก็ครึ่งชีวิตนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นโปรแกรมความเชื่อและแฟ้มนี้ขึ้นมา เราทุกคนมีแฟ้มทั้งดีและไม่ดีในตัวเราครับ แต่แน่นอนครับว่าส่วนใหญ่แฟ้มไม่ดีจะส่งผลมากกว่าจริงไหม เพราะเราเนี่ยก็ดันไปเผลอเชื่อ ความเชื่อที่ไม่สนับสนุนเรา จากความคิดอารมณ์ความคิดต่างๆที่เราสะสมมาเป็นประสบการณ์ในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่อยากจะปรับโปรแกรมความเชื่อนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้สัมมนาปลุกยักษ์แข่งหัวรวยนะครับ Unlimited Power ครับรุ่นที่ สิบสี่ จัดที่ True Digital Park นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่จัดใหญ่ที่สุดในรอบ สาม ปีนะครับ รับได้ถึงประมาณสัก สามร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับ ในคลาสนี้ใครสนใจสอบถามรายละเอียดนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลไปให้คุณครับ สวัสดีครับ